สุดยอดเคล็ดลับการทำฟีโรโมนนะครับของฟาร์มชันโรงร่มไม้ชายคานะครับ เราใช้เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ 95% เท่านั้นนะครับ ที่มาทำให้ชันนะครับที่ได้จากรังชันโรงนะครับ พองเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยี้นะครับให้ละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เติมเข้าไป สูตรหมักเข้มข้นนะครับของฟาร์มเรานะครับ แล้วก็เติมลงไป แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เกสรดอกไม้นะครับที่ได้จากรังชันโรงนะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สีเหลืองแบบนี้นะครับ เป็นเกสรวิตามินซีล้วนๆเลยนะครับ เติมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ให้กับฟีโรโมนนะครับ หลังจากนั้นนะครับหมักไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เราก็บรรจุภัณฑ์นะครับเป็นแบบนี้ สามารถเปิดฝาขวดนะครับ แล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สเปรย์นี้แบบมีคุณภาพมากนะครับ รับรองนะครับใช้งานง่ายนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ